สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ตามคอนเซ็ปต์พรบข้อมูลข่าวสารที่ว่า เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น และสำหรับข้อมูลที่ให้ประชาชนได้เข้ามาตรวจดูได้ มีมาตรา 7 และมาตรา 9 ดังนี้ค่ะ
มาตรา 7 ตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 ได้กำหนดให้ส่วนงานของรัฐต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการ อย่างน้อยที่กำหนดไว้ตามมาตรา 7 ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา คือ มาตรา 7 วงเล็บ 1 โครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงาน มาตรา 7 วงเล็บ 2 สรุปอำนาจหน้าที่ที่สำคัญและวิธีดำเนินงาน มาตรา 7 วงเล็บ 3 สถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสาร มาตรา 7 วงเล็บ 4 กฎมติคณะรัฐมนตรี ข้อบังคับ คำสั่ง หนังสือเวียน ระเบียบแบบแผน นโยบายหรือการตีความ มีสภาพอย่างกฎเพื่อให้มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง มาตรา 9 ข้อมูลข่าวสารของราชการที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ตามมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารราชการ พ.ศ. 2540 ได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้ข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างน้อยตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 9 ของกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ โดยข้อมูลข่าวสารของราชการที่หน่วยงานของรัฐจะต้องรวบรวมไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ อย่างน้อยที่สุดตามที่กฎหมายกำหนด ได้แก่ มาตรา 9 วงเล็บ 1 ผลการพิจารณาหรือคำวินิจฉัยที่มีผลโดยตรงต่อเอกชน รวมทั้งความเห็นแย้ง และคำสั่งที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาวินิจฉัยดังกล่าว มาตรา 9 วงเล็บ 2 นโยบายและการตีความ มาตรา 9 วงเล็บ 3 แผนงาน โครงการ และงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีที่กำลังดำเนินการ มาตรา 9 วงเล็บ 4 คู่มือหรือคำสั่งเกี่ยวข้องกับวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมีผลกระทบถึงสิทธิหน้าที่ของเอกชน มาตรา 9 วงเล็บ 5 สิ่งพิมพ์ที่ได้มีการอ้างถึงในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 9 วงเล็บ 6 สัญญาสัมปทาน สัญญาที่มีลักษณะเป็นการผูกขาดตัดตอน หรือสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชน ในการจัดทำบริการสาธารณะ มาตรา 9 วงเล็บ 7 มติคณะรัฐมนตรี หรือมติคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยกฎหมาย โดยคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ให้ระบุชื่อรายงานทางวิชาการ รายงานข้อเท็จจริง หรือข้อมูลข่าวสารที่นำมาใช้พิจารณา มาตรา 9 วงเล็บ 8 ข้อมูลข่าวสารอื่น ตามที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการกำหนด ดังนี้ 8.1 ประกาศเชิญชวน ประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง และสัญญาสั่งซื้อหรือสั่งจ้าง 8.2 ผลการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างเป็นรายเดือน ตามแบบสคร.1 8.3 เอกสารเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ 8.4 มาตรฐานความโปร่งใส และตัวชี้วัดความโปร่งใสของหน่วยงาน ได้แก่ การจัดหาพัสดุ การให้บริการประชาชน การบริหารงานของหน่วยงาน การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล การติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงาน 8.5 งานวิจัยที่ใช้เงินงบประมาณ 8.6 รายชื่อผู้เข้ารับการฝึกอบรม มาตรา 11 การเปิดเผยหรือการจัดหาข้อมูลข่าวสารของราชการ ให้กับประชาชนที่ขอข้อมูลข่าวสารเป็นเฉพาะราย ตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 ได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่จัดหาข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนตามที่ขอ โดยกำหนดเป็นหลักปฏิบัติว่า ถ้ามีผู้มาขอข้อมูลข่าวสารอื่นใดของราชการ และคำขอของผู้นั้นระบุข้อมูลข่าวสารที่ต้องการในลักษณะที่อาจเข้าใจได้ตามควร ให้แก่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้รับผิดชอบ จัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้แก่ผู้ขอในเวลาอันสมควร ซึ่งจะเห็นได้ว่า รูปแบบการจัดการข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนวิธีนี้ มีลักษณะเป็นการจัดข้อมูลข่าวสารให้กับผู้ขอเป็นรายกรณี ซึ่งมีความแตกต่างกัน ขึ้นกับความต้องการของแต่ละคน จึงอาจถือได้ว่า เป็นการจัดข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนเป็นการเฉพาะราย